ไม่พลาดสักเท่าไหร่นะซูเมลจับลีน่าสเวนไม่ใช่เฟียนะครับ น่าจะเป็น อาร์ ที ซี ฮะ โอ้โซโล่จับทัสเหรอ น่าสนใจ
แล้วไงฮะดูเฟียครับอะไรมันจะ aggressive ขนาดนั้นแต่กำลังจะตายแล้วฮะยังไง Ice Vortex กันมา แล้วลีน่าต้องเข้ามารับไอชาตามต่อมาไรไฟอาเรยังไงดาวก็สเลไปแล้วสโนว์บอลตามต่อมาหุ่นโนวันหลบ damage ได้ดีมากอันนี้เฟียล้วนๆเลยครับไม่มีอะไรเจือปนไรไฟอาเรพยายามจะเอาตัวรอด tower ยิงหนึ่งคลิกเท่านั้นและซูเมลก็ไม่รอดนะออกนำไป
มาสโมก
สองหายกันมาบิงสกรีนยัดหน้าไปฮะแล้วไงแซฟไว้ก่อนนะไอ้บัสยัดตามต่อมาวอลคายช่วยออกมา Sonic Wave ละลาย stun สวนกันไปแล้วก็ไนท์แมวไว้ได้ตัวหนึ่งแต่ตัวตามไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ฮะลีน่ามาจังหวะนี้ไรไฟอาเรโนวันตัวแตกก็สเตนกันมาคลัดยัดหน้าไปไอชาสโนบอลตามต่อเก็บเพื่อนเข้าไปต่อเอมเบอร์ไฟเพนแนนเข้ามากระโดดสับทิ้งเอาไว้มีเกมช่วยชีวิตสวยงามอาร์ทีซี่ยังฟันอยู่แล้วแม็กยังไงแล้วคลัชได้แล้วพีพีดีคืนไปอาร์ทีซี่ก็อีกหนึ่งศพแล้วกันมาอิมเพลเอาไว้หนึ่งตัวครับแล้วก็เฟนกิฟเอาไว้ไงฮะเกรฟตัวเองเอาไว้เรียบร้อยสลาด้าตายไปมาตามเก็บเอเอตามต่อครับบัฟบวกก่อกันมาไอชากันไปแลกกันไปสองต่อหนึ่งศพแล้ววอร์พัสโนบอลตามต่อมาเรียบร้อยเลยครับอาร์ทีซี่ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะไม่ได้กดกอสเตนด้วยซ้ำไฟเพนแนนตามต่อมาพร้อมกับเฟรมการ์ดบิงจากหน้าปากซอยมาบอดี้บ็อกไอชาตามต่อมาไงไนท์แมวไว้ก่อนลีน่าพยายามจะเข้ามาช่วยพยายามจะแฟบครับไรไซอาเรแต่เข้าไปแล้วยังไงอ้าว stun อะไรฮะโซนิกเวฟกันมาแบ็กกิ้งบาร์สวนเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อนไรไซอาเรกันมาควีนก็แบ็กกิ้งบาร์สวนเช่นเดียวกันโรชานโดนกระโดดสับขิงกันเอาไว้กดกองไล่ตามต่อโดนอดีไฟอยู่ครับอาร์ดีซี่โดนคลัชยัดหน้าไปยังไงไรไฟอาเรมาควีนออฟเป็นลิงบอกไปแล้วตรงนี้กดแบ็กกิ้งบาร์เช่นเดียวกันครับซูเมลแต่เวียดีซี่พยายามจะตีสู้ตีสู้อยู่แล้วก็ไม่รอดอยู่ดีครับเรียบร้อยตายไปยังไงไนท์แมร์มาแซฟครับแล้วซูเมลเอาตัวรอดวัดกลับไปได้แต่เฟียไม่น่ารอดเหมือนกันนะคลัดยัดหน้าไอชาดไปแล้ววอรัสพันเป็น double kill ของแม็กฮะตับมาอีกรอบหนึ่ง stun สวนไปจังหวะนี้ครึ่งหลอดไปแล้วแต่ยังมีแบ็กกิ้งบาร์ดาก็สเลตามต่อบิง stun กันมาได้ตัวเดียวเท่านั้นทีมยังไงครับสกีมาสโนบอลตามต่อไรไฟอาเรมีเกมช่วยชีวิตเอาไว้แบ็กกิ้งบาร์ลากูน่าเบดยัดไปขอหนึ่งคลิกเท่านั้นแล้วก็เรียบร้อยดาก็สเลปิดไปควีนกลับมาเก็บอาร์ทีซีแนวหลังด้วยสกรีนไปได้ครับเหลือซูเมลไรไฟอาเรโดนทางด้านโนวันไปจังหวะนี้เอกิสกำลังจะ reclaim กลับมาแล้วยังไง buff รถก่อนไปแต่ก็ได้ tower ไปแล้วครับเวก้าจังหวะเข้าจังหวะนี้แล้วแบ็คกิ้งบาร์ลั่นเอายังไงไอชากันมาแบ็คกิ้งบาร์ลั่นเร็วมากไรไซอาเรไม่โดนด้วยครับต้องเก็บเก็บซับไปได้ก่อนแล้วแบ็คกิ้งบาร์สวนเหมือนกันวอรัสพันกันไปอาร์ดีซียังไง stun ตามต่อแรกมันมีสองทางโซนิกเวฟสองตัวสวยงามกระโดดสับมายูนิเวิร์สเลี่ยงไปเลยครับไฟดีไนท์กันมาแล้วไงก็สเตนกันมาอาร์ดีซีหาเป้าไม่เจอเลยครับพยายามจะ stun stun หน่อยไหมวอลใครไล่ตามต่อมาเอาใครโอ้ยยัง stun ไม่ได้ครับแล้วสกินตามมาต่อสุดท้าย stun ไปที่โนวันแต่กลับมาฟันพัชชาพัชชาขอหนึ่งคลิกเท่านั้นเรียบร้อยไปครับเอเบอร์สปีเหลือสลาด้าซื้อเกิดกลับมาวิงออฟเพนบิงขึ้นไฮกาไปก่อนแล้วก็คัดใส่หน้าซูเบลอาร์ทีซีโดนใบมาจังหวะนี้ยังไงเดซเซลอยู่ห่างเหลือเกินฟอร์ตามาตัวรอดวรพัฒน์เบรกจังหวะแต่เดซเซลกับเบนยังอยู่ stun ส่วนหน้ามายังไงโซโล่ไม่นิ่งไม่เจ็บไม่กระเหียนกระฮือรือวางเจมลงพื้นแล้วก็ตายลงไปครับ แล้วไงฟอร์ตามมาบิงหลบครับยังจังหวะนี้บิงยันเข้าไปยังไงตีอยู่จังหวะนี้แบ็กกิ้งบาร์ก็เต็มมาสโนว์บอลตามต่อมาอาทิตย์ที่ไล่แนวหลังเข้าไปแล้วจังหวะนี้ควีนออฟเพนก็ไล่แนวหลังเช่นเดียวกันมาจัดควีนออฟเพนก่อนหรือเปล่าครับแบ็กกิ้งบาร์สวนกันมารอแบ็กกิ้งบาร์หมดแล้วคุณหน้าเบรกควีนออฟเพนหน้าไหม้กันไปแล้วตรงนี้เฟกิฟกันมาตามต่อมาพัชชาไฟเป็นนั้นแต่ตัวเองก็ระเบิดตามไปตามต่ออีกหนึ่งศพเป็นทางด้านทัดของโซโล่ครับมีใครอยู่ไหมครับเวก้า เอาซีจี้เข้าไปเปิด map ก่อนครับ แล้วซื้อเกิดกันมาครับแดเซลกดดันกลับได้หรือเปล่าฮะแล้วบิงมาสไปเอาไว้ยังไงไรไซอาเรตามต่อมาสตาร์ทยามมาพัชชาโดนจัดเต็มจัดหนักสโนบอลเอาไปเก็บก่อนจังหวะนี้โซนิกเวฟกันมาซูเมลกำลังจะตายแบ็กกิ้งบาร์สวนกันเอาไว้ก่อนแล้วคุณได้เบรกกันไปแล้วก็ตายกลับไปซูเมลซื้อเกิดกลับมาจังหวะนี้ควีนออฟเลนก็ตายเช่นเดียวกันไม่ได้กดชีสอีกครั้งหนึงเป็นกิฟยัดหน้าไปสับหน้าแหกเลยครับจังหวะนี้สตาร์ทตามต่อมาอาทิตย์ที่พยายามจะตีตีไปหนึ่งทีเท่านั้นเอกิสตัวระเบิดไปมาต่อกันที่พัชชะมาต่อกันที่พัชชาไงอูไว้ก่อนนะวอรัสพันกันไปสโนบอลหลบดาเมจอาทิตย์ที่กระโดดสับหลบดาเมจตามต่อมาแล้วไงไฟเพนนั้นกันเอาไว้ครับพยายามจะเอาตัวรอดบิงตามมาสตันมาต่อไฟเพนนั้นหลบแต่โดนอินเดียวตามต่อไรไฟอาเรกันมาอีกยูนิเวิร์สยังไงพัชชามาสู้กันหน่อยกระโดดสับได้หนึ่งศพไปสวยงามยังไงฮะดาก็สเลปตามมา ชีวากาศจะตามอีกหรือเปล่าครับ อี จี ฮะเหมือนจะไม่ตามแล้วถ้าเขากระโดดสับได้แล้ววอรัสพันกันมาจังหวะนี้คัดตามต่อไรไฟอาเรกันมากระโดดสับถึงเอาไว้แล้วสตาร์ทสวนพยายามจะตีสู้อาทิตย์ที่ตายไปมีซีเกิดอยู่ครับยังไงจะมาต่อกันที่บาแรกเลยหรือเปล่าครับเวก้า แล้วยังไงสเวนซื้อเกิดกลับมาแต่ไม่มีกอสเตนฮะแล้วพัชชาก็กลับไฟพินนั้นไปครับ แล้วบิงมาตาตานเนี่ยบิงหลบไปฮะอู้เฟีย แล้วก็โดดสับขึงหยุดอาทิซี่เอาไว้ก่อนนะครับแล้วบิงมายังไงโดนเฮดสวนจังหวะนี้แล้วลาคุณน่าเบรพยายามจะเก็บพัชชาก่อนแต่สตาร์ทสวนกันมายังไงฮะพัชชาตายครับเอางานหยาบแล้วนะแต่ยังมีซิเกิดอยู่โซโลบอลตามต่อพัชชาซิเกิดกลับมาแล้วก็กิ้งกลับมาจังหวะนี้ยังไงซิเกิดอีกหนึ่งคนคือซูเมลแล้วติดสไปกันไปครับแล้วทางด้านไม้ก็ไม่รอดก็สเต็นมันรุนแรงหนักแน่นแล้วก็แน่นอนสับอยู่อาทิซี่โอ้โห triple kill มีใครอยู่ไหมครับเวกา โอ้สับเดียวได้สองศพติดคลีฮะเมื่อสักครู่นี้ครับสเวนของ อาร์ ที ซี ฮะคุณบอกเดี๋ยวก่อน แล้วโอ้ตรงกลางเรียบร้อยครับสองเลนเต็มสุดท้ายทางฝั่งเวก้ากล่าว จี จี well play ฮะ ก็เป็นเลนนิ่งนะที่ อี จี จัดเลนน่าสนใจครับเลนที่น่าสนใจก็คือเลนที่มีลีน่ากับเบนที่ตรงกลางกดโนวันยับเลยฮะแต่เวก้าแก้เกมคืนมาด้วยจังหวะแก๊งสวยๆครับที่เขาถนัดในช่วงกลางเกมและดึงไมเกมกลับมาได้อยู่สักพักใหญ่ๆเลยฮะจังหวะพลิกผันก็จะเป็น First Black King Bar ของ อาร์